สวัสดีครับ มาดูการชะลอการไหลกัดเซาะของหน้าดิน การทำให้ดินตื้นขึ้นในร่องยางพาราและสวนป่าสวนนี้นะครับ ถ้าพื้นที่ที่ลาดเอียงมากๆ เหมือนกับสวนของผมนี้ จะเป็นพื้นที่ที่จัดการยากเวลาใส่ปุ๋ย ผมก็เลยเอาฟางก้อนมาเรียงขวางไว้ เป็นระยะเป็นระยะ เพื่อป้องกันการกัดเซาะและชะลอการไหลของน้ำในช่วงหน้าฝน ผมคิดว่ามันคงจะตื้นขึ้น สังเกตจากการมีใบไม้หรือใบยางพาราที่ตกอยู่ตามร่อง เป็นสิ่งหนึ่งที่จะมาไหลรวมกัน แล้วก็มารวมกันอยู่ที่กองฟาง ที่เอามาวางไว้ตรงนี้ ก็จะสามารถชะลอการไหลของน้ำและทำให้หน้าดินตื้นขึ้นได้ครับ